อ่ะพี่น้องนะครับ ขากลับครับพี่น้อง ก็ กระแสนะครับ ตอนนี้ก็ พูดตามกระแสนิดหน่อยนะครับ นิดนึงนะครับ เพราะว่า ก็ให้มีการ มา กระทบกับการเกษตรของเรานะครับ การที่เรามาทำงานของเรางานหลักงานประจำนะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะเสนอมาคุยกับพี่น้องเรื่อง ที่เป็น หนังละครซีรีส์นะครับที่ทุกท่านอาจจะดูมาแล้วนะครับ เป็นหนังของประเทศไทย ซึ่งก็ เป็นการ ทำในเรื่อง การ เขาเรียกว่าสงครามนะครับ แต่เป็นสงคราม ทางการ การค้าการขายนะครับ มันก็มี ทำให้เราได้ทราบหลาย ๆ อย่างนะพี่น้องว่า โอ้บางทีเราก็ ไม่ทราบเรื่องธุรกิจเรื่อง ค้าขายนะครับ บางสิ่งก็ได้ทราบนะครับ แต่ว่าบางอย่าง เราก็ได้ดูจากหนังมาก็เป็นไอเดียแล้วก็ประสบการณ์เยอะนะครับพี่น้อง หลาย ๆ ฉากหลาย ๆ ตอนนะครับ เช่นเราไม่รู้เลยนะครับว่าการที่บางคนน่ะในตอนแรกของเขานะครับ ตอนนี้ก็คงพูดได้แล้วพี่น้องเพราะว่า หนังเขานี่มีตั้งแต่ ในออกมาทั้ง ต่างๆ นานานะครับเขาเอามาแชร์มาให้ดูมา มา ทำเป็น อะไรต่างๆ นานานะครับ ก็ในเปิดฉากตอนแรกที่เขาบอกว่า เงินมันมาจากอากาศนะครับทีแรกเราก็ว่าเอ้ยเงินมันจะไงจากอากาศนะครับ ปรากฏว่าพระเอกตอนนั้นน่ะไม่มีตังค์เลยพี่น้อง <laughs> คือแทบจะทั้งไม่มีตังค์แล้วก็เป็นแบบ คือ ไม่มีทุนอะไรเลยพี่น้องแม้กระทั่งคือรับจ้างรายวัน แบบ ขนาดอย่างนั้นเลยนะพี่น้อง ปรากฏว่า เขาเริ่มจาก การที่ ใช้ ไอเดียความคิดของตัวเองนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เขาได้เรียนรู้มาว่า เงินอยู่ทางอากาศแล้วก็เขา เรียกว่า จะหาอะไรที่ สิ่งที่ คนที่ต้องการซื้อไม่มีนะพี่น้อง เห็นได้ชัดเลยนะว่า คนที่ต้องการซื้อไม่มีนะครับที่เขาบอกเก้าอี้นะครับ แต่ว่าผมว่าไคลแม็กซ์ไม่ได้อยู่ตรงเก้าอี้นะครับ ผมว่าอยู่ตรงทรายมากกว่านะครับ คือเป็นการจุดไอเดียของเขานะครับ ตรงที่ เขาเป็นการต่อรองนะครับ การต่อรอง ในเหมืองทรายของเขานะครับ ถือว่า เรียกว่าเป็นการจุดประเด็นมา ใน ก่อนที่เขาจะ สำเร็จเลยนะพี่น้องนะครับ ก็เป็นไอเดียของหนังที่โอ้ มีการที่ ให้เราลุ้นระทึกไปตลอดนะครับ แล้วก็ คิดว่าใครที่ดูแล้วก็คง ถ้ามีเวลาอยู่ คงไม่ไปไหนนะพี่น้องคงดูให้จบเลยนะครับ เพราะว่ามันฉากเขา คือเขาตื่นเต้นตลอดนะครับ คือเรียกว่า ยอมรับนะครับว่าเราก็ได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมา หลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะพี่น้อง โอ้เสียดายนะพี่น้องก็อยากจะพูดเยอะนะแต่ว่าถึงถนนใหญ่แล้วนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ